ร้านบุฟเฟ่ต์ในชื่อร้านยี่หวา มันคล้ายๆกับชื่อไทยมากเลย เดี๋ยวนะทำไมมันแปลกๆจัง มันเขียนว่าอะไรวะอย่างที่บอกตอนนี้เราอยู่ที่ The Pearl นะฮะระหว่างแดดแรงนิดนึงยังถือว่ารับได้สำหรับอาดับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ พันสี่ร้อยกว่าบาท ตอนนี้ก็เริ่มเตรียมตัว อาหารร้านนี้ถือว่ารสชาติโอเคนะครับ อันนี้เป็นเนื้อสไลด์ ระหว่างรอแซลมอนนะฮะ เอ เอส เอ็ม อาร์ ต่อ ดองยังไงให้กรอบอย่างนี้วะ เต็มที่ไปเลยนะทุกคน โอเค แล้วนี่ก็แซลมอนของเรา นี่นะทุกคนที่เราทำน้ำจิ้มมาเพื่อ สิ่งนี้ อืม สุดยอด ฟินเวอร์ อัสสลามุอะลัยกุมจากกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ครับ ตอนนี้เราอยู่บนแท็กซี่กำลังจะไปในเมืองนะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์นะฮะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเพราะว่าเดี๋ยวคลิปถัดไปเราก็จะไปอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวไปดูบรรยากาศระหว่างทางกันเลย ตอนนี้เราอยู่ที่วิลาจิโอที่เก่าที่เดิมนะฮะ ไม่เคยพ้นจากตรงนี้สักทีนี่นะฮะ บรรยากาศที่พามารอบก่อนนะฮะ ด้านบนโดม ก็อย่างที่บอกนะฮะ ที่นี่จำลองหลาย ๆ อย่างไว้ก็เหมือนตรงโน้นก็จะมีอิตาลี แล้วก็มีงานวัด แล้วก็ ตรงนี้คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ยินดีต้อนรับสู่ The Pearl of Qatar นะฮะทุกคน เมื่อกี้เดินทางด้วยรถไฟฟ้านะครับ ต่อสองรอบแล้วก็เราจะมากินบุฟเฟ่ต์นะฮะวันนี้ร้านบุฟเฟ่ต์ในชื่อร้านยี่หวา มันคล้ายๆกับชื่อไทยมากเลย เคยกินหลายรอบละ แต่ว่าจะเป็นอีกสาขาหนึ่งไม่ใช่ที่นี่ แล้ววันก่อนที่เรามาเราเห็นเราก็เลยมากินวันนี้นะฮะ วันก่อนเราไปฝั่งโน้น แล้วก็มีมาตรงนี้ ตอนนี้ช่วงบ่ายๆนะทุกคนแต่ว่าไม่ร้อนมากนี่นะฮะร้านยี่หวา เดี๋ยวนะทำไมมันแปลกๆจัง มันเขียนว่าอะไรวะ เมื่ออาทิตย์ก่อนเรามาใช่ไหมแล้วก็ มันมียี่หวาอยู่ที่นี่แล้วร้านมันเปิดด้วยนะเราเห็นแล้ว แต่ มาวันนี้ร้านปิดแล้วมันกำลังจะเปิดร้านอื่นที่ไม่ใช่ร้านยี่หวานะฮะกำลังจะเปิดด้วยยังไม่ได้เปิดเป็นร้านสเต็กอะไรสักอย่างเนี่ย ก็เลยอดนะฮะนี่นะฮะอย่างที่บอกตอนนี้เราอยู่ที่ The Pearl นะฮะระหว่างรอรถ ก็จะไม่ต่อรถไฟฟ้าแล้วจะต่อแท็กซี่ไปทีเดียวเลยขี้เกียจรอหิว ตอนนี้หิวไม่ไหวแล้ว ยี่หวาทำร้ายจิตใจเรามากแต่เดี๋ยวเราก็จะไปยี่หวาสาขาอื่นนะฮะ แล้วก็นี่ The Pearl ก็อย่างที่บอกตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เป็นหนึ่งในโครงการใหญ่ของประเทศกาตาร์นะฮะแล้วก็ ทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยเกิดจากการถมทะเลมาหมดเลยนะ ตรงเนี้ยเมื่อก่อนก็เป็นทะเลแล้วแบบลึกมากๆอ่ะ ดูทุกคน น้ำทะเลใสนะ น้ำทะเลใสมาก แต่ว่ามองไม่เห็นพื้นเลยนะครับ ก็ลึกแบบ ลึกโคตรๆอ่ะตรงเนี้ย เพราะว่าจากริมชายหาดที่เป็นชายหาดจริงๆอ่ะ มาจนถึงตรงเนี้ยมันก็หลายกิโลอยู่นะฮะ แดดแรงนิดนึงนะ แต่ก็ ยังถือว่ารับได้สำหรับอาหรับ เพราะว่าปกติอาหรับเป็นประเทศเป็นเขตที่แดดแรงมากๆนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวก็เลยโอเคขึ้นมาหน่อย โอเค ทุกคนตอนนี้หิวจนตาลายแล้วเพราะว่าเราเผื่อท้องมาเต็มที่สำหรับบุฟเฟ่ต์นะ แต่ว่าก็ไม่คิดว่ามันจะปิดตอนที่เราจะมาพอดีเนาะตอนนี้เรามาที่โดฮาซุปมอลนะฮะทุกคนก็เป็นที่ที่มี ร้านยี่หวาเป็นร้านบุฟเฟ่เกาหลีญี่ปุ่นนะฮะอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่นี่หวังว่าจะเปิดใช่ไหมเปิดทริปนี้ complete แล้วทุกคนเพราะว่ากำลังจะเป็นลมแล้วตอนนี้เราเผื่อท้องแบบไม่กินอะไรเลยอะทุกคนตั้งแต่เมื่อคืนอะโอเคในที่สุดก็มาถึงร้านแล้วนะฮะทุกคน เดี๋ยวรอเมนูมาแป๊บหนึ่งจริงๆมันเป็นบุฟเฟ่ต์นะแต่ว่ามันจะให้เราออเดอร์เมนูเรื่อยๆอ่ะบรรยากาศร้านโอเคมาก ญี่ปุ่นเนาะมีต้นซากุระ เมื่อกี้ก็ออเดอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเนี่ยเมนูมันก็จะมีพวกซูชิอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เนี่ยแซลมอนอ่า บี บี คิว เนื้อย่างเนื้ออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นชาบูเหมือนกันนะประมาณนี้ออเดอร์ได้ตลอดเป็นบุฟเฟ่ต์นะฮะเป็น roll แบบนี้ก็มีนะคะส่วนราคา ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเรียลกาตาร์นะครับหรือว่าประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาท อันนี้คือราคาถูกถูกมากๆแล้วนะ บางที่ก็คือ สองร้อย สามร้อย ประมาณนี้ ตอนนี้ก็เริ่มเตรียมตัว แล้วก็อันนี้เห็นคุ้นๆไม่ใช่อะไรนะฮะ อันนี้น้ำจิ้มปลาร้าเพื่อนทำมา แล้วก็อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะหน้าคนทำคือด้วยความที่เป็นปิ้งย่างเกาหลีเนาะมันก็เลยขาดอะไรนิดๆหน่อยๆซอสมันก็จะเป็นซอสเนี่ย อย่างเงี้ย นึกออกไหมอันนี้ก็จะเป็นโชยุอันนี้ก็จะเป็นอะไรไม่รู้คล้ายๆ แบบมีกลิ่นกิมจิอะไรด้วยนะฮะ ก็จะเป็นพวกผักดองพวกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้อร่อยนะเอาจริงอร่อยแต่ว่า ความเป็นคนไทยเนาะก็อยากจะได้น้ำจิ้มซีฟู้ดนิดนึงก็เลยทำมา และนี่คือวิธีการกินเป๊ปซี่แบบติดแกรมนะฮะ แก้วธรรมดาไม่ได้ต้องแก้วไวน์เท่านั้น ซุปมิโซะนะฮะทุกคน อาหารร้านนี้ถือว่ารสชาติโอเคนะครับ อันนี้เป็นเนื้อสไลด์ สาดลงเลย สาดเลย เล่นสงกรานต์เนื้อกัน อันนี้คือเราสงสัยหลายรอบแล้วผักพวกนี้ปกติเราจะชอบกินอ่อนๆกันใช่ไหม แต่อันนี้เขาตัดปลายใบออก ปกติไหม เขาห่อกินกับ อันนี้เป็นน้ำจิ้มของร้านเขานะทุกคน อืม คือน้ำจิ้มร้านเขาก็อร่อยนะอร่อยแบบอร่อยเลยแหละแต่ว่า เราอยากจะได้ซีฟู้ดให้มันมาตัดกันนิดหนึ่ง
แต่งงสาขานั้นทำไมมันปิดวะเนาะ
ไม่รู้อ่ะ
มันปิดหรือแค่มันยังไม่ถึงเวลาเปิดมันเปิดเย็นหรือเปล่า
น่าจะปิดน่าจะ เดี๋ยวลองถามสาขานี้น่าจะสู้ต้นทุนไม่ไหวมั้ง เพราะเดอะเพิร์ลค่าที่ค่าอะไรมันแพงอยู่ แพงกว่าที่นี่มากเลยแหละ ลงปุ๊บหมดพรึบเลยมาได้ไม่ถึงห้านาทีเนื้อถาดใหญ่ๆเมื่อกี้หมดเกลี้ยง ไม่หิวเลยนะฮะทุกคนไม่หิวใครหิวไม่มีเราไม่กินกิมจิ <laughs> เนี่ยนะฮะทุกคน ผักเป็นผักดองนะอันนี้อร่อย ทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ ดีกว่า ใช่ไหมกรอบมาก กรอบมากทุกคน เป็นผักดองที่กรอบจริงๆอันนี้คือผักอะไรก็ไม่รู้นะ เขียวๆขอชิมแป๊บ ผักอะไรวะ
หัวหอม
อืม
เออหัวหอมซอยเป็นบางๆ
นี่
ต้นหอมบ้านเราอะไรนะไม่รู้อ่ะ
มันคือผักอะไรไม่รู้นะ อันนี้เป็นเหมือนเนื้อนะทุกคน เนื้อแบบ เนื้อปนลูกชิ้นอะไรประมาณเนี้ย แต่อันนี้ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ส่วนอันนี้เป็นสลัดธัญพืชนะครับทุกคนมีถั่วแดงมีข้าวโพดมะเขือเทศ นิดนึงแล้วก็มี แตงนิดนึงนะฮะ รู้สึกว่าแซลมอนนานมาจังระหว่างรอแซลมอนนะฮะ เอ เอส เอ็ม อาร์ ต่อ ดองยังไงให้กรอบอย่างนี้วะ เขาก่อนนะตอนเรามา มาแบบมีอยู่แค่สองโต๊ะอย่างเงี้ยมันทำเร็วมากแป๊บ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 และตอนนี้ก็ขาดตอนนะฮะทุกคนเพราะว่าของหมดหน้าโต๊ะแล้ว หมดเกลี้ยงทุกคนเนื้อก็หมดส่วนพวกแซลมอนซูชิที่ออเดอร์ไปก็คือยังไม่มานะฮะยกมาทั้งอันเลย
อารมณ์ก็
โอเคทุกคนนั่งรอมาแป๊บหนึ่ง ดู <laughs> สมใจไหมล่ะทีนี้สองคนนะฮะทุกคนแต่ว่าที่สั่งมานี่คือกินสี่ห้าคนได้สบายๆเต็มที่ไปเลยนะทุกคน โอเคแล้วนี่ก็แซลมอนของเรานะฮะแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วอ่ะจริงๆมันน่าจะเป็นปลาทรานนะฮะมันน่าจะไม่ใช่แซลมอนแท้ๆแต่ว่าในเรื่องของราคาเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันนะฮะปลาทรานมันจะหาง่ายกว่า อู้ถือว่าโอเค
ลูกแซลมอนสวยๆเนี่ยชอบสไลด์อย่างเงี้ย
อ่า วันนี้สไลด์ไม่ค่อยสวยอ่ะบางวันสไลด์สวยมาก วันนี้สไลด์ไม่ค่อยสวยนะทุกคนบางวันสไลด์มาสวยมากคิดว่าวันนี้พนักงานน่าจะทำไม่ทันนะเพราะว่าลูกค้าเยอะอู้นู่นนู่นพลิกพลิกหน่อยพลิกหน่อย นี่นะทุกคนที่เราทำน้ำจิ้มมาเพื่อ สิ่งนี้ อืม อืม สุดยอด ฟินเบอร์นะฮะ อืม เป็นอะไรที่ฟินสุดๆอ่า I I need more same fifteen อันนี้คือซูชิที่เราออเดอร์มานะฮะ มาในจานอย่างนี้ น่ากินมาก ซูชิมันเต็มปากเลย อันนี้จัดมาโอเคทุกคน เนี่ย แซลมอนมันต้องอย่างนี้ ดีมากทุกคน อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดฝีมือ คนข้างๆเราทำมาเองนะฮะ นี่ อืม ออเดอร์เพิ่มเหรอ อืม <laughs> แล้วก็ ถ้วยที่สาม <laughs> มาดูกันวันนี้จะจบที่ตรงไหน จุกๆ นะฮะถ้าที่กินมานะฮะของที่เนี่ยโอเคสุดแล้วแซลมอนอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกต่อให้มันไม่ใช่แซลมอนแท้มันเป็นปลาทรานนะฮะแต่ว่าคุณภาพมันก็ใกล้เคียงกับแซลมอนมากๆเรื่องอาหารญี่ปุ่นถามเราได้เพราะว่าเราเคยทำงานร้านอาหารญี่ปุ่นมาก่อนนะฮะยิ่งกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ อืมถวายชีวิตถวายหัวเราบอกเลย อันนี้ มันเป็นข้าวปั้นทูน่ากับแซลมอนด้านใน เราก็เอามากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม เป็นอะไรที่สุดยอดมาก แซลมอนสามสิบก็ไม่พอนะเนี่ย เราได้ครึ่งนึงเองนะ
เรื่องเราไปกินบุฟเฟ่ต์มันไม่คุ้มไปกินร้านแม่บ้านแม่ปุ้ยไปกินบ้านตาโออย่างเงี้ยก็ไม่คุ้มกินได้ประมาณสองรอบเต็มที่แบบจริงๆอ่ะสามรอบเหมือนกันเนื้อสามรอบ
นั่งชิวๆเนาะเดี๋ยวเราทำหน้าที่ให้เอง
ประมาณสองสามรอบ
อืม ถ้าเป็นเนื้อนะคะกินกับน้ำจิ้มที่ร้านเนี่ยอร่อยแต่ว่าถ้าเป็นแซลมอนอ่ะ โชยุที่นี่มันจะเหมือนกับ เหมือนกับอะไรวะ เหมือนกับแม็กกี้อ่ะเหมือนโชยุผสมแม็กกี้อ่ะคือมันมันก็โอเคแต่ว่ามันจะไม่เท่ากับโชยุของญี่ปุ่นจริงๆนะ ที่นี่ไม่มีแซลมอนดองเราทำเองก็ได้ก็ประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปกินต่อก่อน สองคนสามร้อยนะฮะทุกคนคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เมื่อกี้อ่ะคือมีออเดอร์เพิ่มไปด้วยทั้งหมดแซลมอนเป็นสามเซตใหญ่แล้วก็เนื้อสไลด์สามเซตใหญ่นะแล้วก็อะไร accessory เล็กๆน้อยๆนะฮะ แล้วก็ มีไอศครีมสองกระบอกใหญ่ๆ <laughs> ไม่ได้ถ่ายเมื่อกี้ไอศครีมก็คือเยอะมากกินไปอีกสองกระบอกนะฮะโคตรอิ่มตอนนี้แน่นคิดว่าน่าจะต้องเดินทางกลับห้องแล้วนะเพราะว่า เวลาก็ ดำเนินการมาตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้วนะฮะทุกคนเรากำลังเดินไปที่สถานี metro station นะฮะรถไฟฟ้าใต้ดินก็เกือบหนึ่งกิโลนะฮะก็หลังจากกินอิ่มๆก็จะมาเดินย่อยกันต่อนะฮะ จริงๆเรียก Uber ไปก็ได้เรียก Uber กลับบ้านไปเลยก็ได้นะแต่ว่า ว่าง <laughs> ว่างมากนี่นะฮะจะได้ให้ชมบรรยากาศระหว่างทางไปด้วยนะครับ ประมาณนี้ นี่ทุกคน ที่เห็นทะเลทรายปลูกต้นไม้ได้นะครับ เพราะว่ามีสายส่งน้ำอย่างนี้นะ ทุกที่เลย ก็จะมีสายส่งน้ำประมาณนี้แหละ อย่างที่บอกตั้งแต่เรามาอยู่ที่นี่มาก็ยังไม่เคยเจอฝนตกเลยนะฮะเจอมากสุดก็แค่ลงปรอยๆ ก็ไม่แปลกต้นไม้จะอยู่ไม่รอดนะฮะถ้าที่ไหนที่ ถ้าไม่ใช่ต้นพวกซักคูเลนต์ถ้าไม่ใช่แคคตัสกระบองเพชรนะฮะถ้าไม่มีสายส่งน้ำอย่างเงี้ยก็คือไม่รอดไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของประเทศนี้ก็ตามนะฮะ อย่าว่าแต่ประเทศหรือภูมิภาคนี้ก็ยากที่จะรอดนะฮะ ทุกคนระเบียงตึกนี้แปลกมาก <laughs> เป็นสามเหลี่ยมยื่นออกมาอย่างเงี้ย ก็แบบทุกคนในตึก แต่ละห้องของระเบียงก็จะไม่ไม่สามารถมองเห็นหน้ากันได้ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะทุกคนช่วงนี้หน้าหนาว พอเริ่มมืดเนี่ยตอนนี้คือ ห้าโมงครึ่งเองนะทุกคนห้าโมงเย็นอ่ะสิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆก็ มืดแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นนะ พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็อากาศเริ่มจะหนาวตอนนี้ประมาณยี่สิบองศา ก็หนาวกว่าห้องแอร์แล้ว โอเคทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่รถไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคลิปนี้ก็มาสั้นๆพาไปชมร้านอาหารแบบ เฟลไปรอบหนึ่งแล้วก็ได้กินอาหารอร่อยๆแบบทั้งที่หิวมากๆนะฮะ ก็ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ใครที่อยากติดตามคลิปสำคัญสำคัญก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะฮะไม่ได้ขอกดกุ้งกิ้งนานแล้ว ฝากไว้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย